ครับพบกับช่องแจ็ครัสเซลเทอเรียขอนแก่นนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวกรงนอนของน้องหมาเรานะครับ นะครับ อันนี้เป็นกรงนอนที่เราทำขึ้นกันมาเองนะครับผมทำขึ้นกันมาเองนะครับ วัสดุก็หาง่ายๆเลยนะครับ ก็มีตะแกรงฟิวเจอร์บอร์ดแล้วก็ cable tie นะครับ cable tie ก็คือเข็มขัดรัดสายไฟนั่นเองนะครับ นะครับ ที่เราที่เราทำทำกรงนอนแบบนี้นะครับเพื่อให้ น้องหมาของเรา นอนอย่างมีระเบียบนะครับตอนนี้เราเราทำสามช่องก็คือ เราเอามาเลี้ยงเองสามตัวนะครับ ปกติเราจะมีน้องหมาอยู่สี่ตัวแต่แต่ตัวตัวพี่ใหญ่เขานะครับน้องอังเปานะครับ จะอยู่กับคุณตาคุณยายนะครับตัวนั้น เป็นเป็นสุนัขตัวโปรดของคุณตาคุณยายนะครับ ส่วนสามสามตัวนี้นะครับที่เราเอามาเลี้ยงเองก็จะมีน้องใจดีตัวที่นอนอยู่ในกรงนะครับ แล้วก็อีกสองตัวจะเป็นน้องพอใจกับน้องมีตังนะครับ เขายังเล็กอยู่นะครับเลยก็เราต้องเอามาเลี้ยงเอง นะครับ ก็เลยมีไอเดียนะครับมีไอเดียทำกรงนอนให้เขานะครับแบบนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจนะครับอยากลองไปทำใช้ดู ก็ได้นะครับ อยากลองไปทำใช้ดูก็ได้นะครับทำง่ายมากนะครับไม่ยากนะครับ เนี่ยครับ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ช่องของใครช่องมันที่นอนพอดีตัวน้องเขาเลยนะครับ ถึงแม้ว่าถ้าเกิดเขาตัวโต ขึ้นมาอีกก็ก็ยังนอนได้อยู่นะครับ นะครับเห็นไหมครับโอ้สบายเลย เนี่ยครับน้องใจดี น้องใจดีนอนอยู่ในกรงนะครับสีขาวนี่น้องพอใจนะครับ ส่วนตัวเล็กๆน้องเล็กคนสุดท้องนี่ตัวสุดท้องนี่ก็จะเป็นน้องมีตัง โอเคนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะลองไป ทำให้กับน้องหมานอนดูบ้างก็ ลองทำดูนะครับ ง่ายๆครับไม่ยากไม่ยากนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ เราต้องลาไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปน่ารักน่ารักมาให้ชมกันอีกนะครับ สวัสดีครับ